สามวิธีนะครับที่จะทำให้คุณสร้างชีวิตได้แบบง่ายๆนะครับ วิธีที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นฝึกรักตัวเองให้เป็นนะครับ โดยการที่คุณพยายามหาเรื่องราวดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองบ่อยๆ และก็บอกรักตัวเองบ่อยๆนั่นเองครับ วิธีที่สองครับคือการที่คุณนั้นฝึกจินตนาการแต่สิ่งที่ดีๆ และสิ่งที่คุณต้องการอยู่เสมอนั่นเองครับ เพราะคุณสามารถที่จะควบคุมความคิดของตัวเองได้นั่นเองครับ และวิธีที่สามครับ คือการที่คุณนั้นพยายามฝึกที่จะมีความกตัญญูรู้คุณกับทุกสิ่งทุกเรื่องที่คุณได้รับในทุกๆวันนะครับ และพยายามใส่ความรู้สึกที่ดีนะครับ กับสิ่งสิ่งที่คุณต้องการเสมอนั่นเองครับ และสามวิธีนี้นะครับที่จะทำให้คุณสามารถสร้างชีวิตได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ